สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มุมความสุขจูนก็จะพาเพื่อนๆมาชมสามนาคราชนะคะ นาคราชแรกกันเลยนะคะ สำหรับนาคราชแรกเลยนะคะก็คือ นาคราชทองนะคะ ต้นเขานะคะดูความสมบูรณ์ความอวบนะคะของเขานะคะ ต้นนาคราชทองนะคะ ตรงจะแตกต่างกันตรงขอบใบนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ขอบใบเขาจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ ต้นนี้อวบสมบูรณ์เลยนะคะ ใบใหญ่นะคะ แล้วก็ก้านใบแข็งแรงสมบูรณ์มากเลยค่ะ ลักษณะธรรมชาติของต้นนาคราชนะคะ เขาจะไม่ชอบน้ำชุ่มนะคะ ถ้ามีน้ำชุ่มมากๆ หรือในฤดูฝนนะคะเพื่อนๆ ควรเอาเขาหลบไว้ใต้ชายคานะคะ ไม่ควรให้ถูกน้ำฝนเยอะ มิฉะนั้นแล้วรากเขาก็จะเน่านะคะ แล้วเขาก็จะตายนะคะ และต้นนี้ก็คือนาคราชเขียวนะคะ ซึ่งเราเห็นกันทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็ทุกบ้านก็จะปลูกไว้นะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าบ้านไหนปลูกนาคราชไว้นะคะ จะป้องกันเรื่องงูไม่เข้าบ้านนะคะ และนาคราชที่3เลยนะคะ นาคราชด่างนะคะ ตอนนี้กระแสไม้ด่างมาแรงมากนะคะ ก็เลยเอานาคราชด่างมาโชว์ให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ บ้านเรามี3นาคราชนะคะ วันนี้ก็เลยเอา3นาคราชมาโชว์ให้ชมกันค่ะ ส่วนนาคราชด่างนะคะ ต้นนี้ก็สมบูรณ์นะคะ แต่ว่ายังไม่อวบอิ่มสักเท่าไหร่นะคะ คงจะต้องเปลี่ยนดินให้เขาสักเล็กน้อยแล้วค่ะ เพราะรู้สึกว่าอันนี้ดินไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วนะคะ ถ้าเราหมั่นเปลี่ยนดินนะคะ แล้วก็ไม่ให้เขาถูกน้ำฝนเยอะนะคะ เขาก็จะอยู่กับเราได้อีกยาวนานเลยนะคะ เพราะว่าไม้ตระกูลนี้นะคะ ชอบความแล้งชื้นนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ต้องชุ่มนะคะ ถ้าชุ่มมากเขาก็จะตายนะคะ ค่ะ นี่วันนี้นะคะ มุมความสุขจูนนะคะ ก็ เอานาคราชทั้ง3ต้นนะคะ มาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ คนโบราณได้บอกเล่ากันต่อมานะคะว่า ถ้าบ้านไหนปลูกนาคราชไว้ในบ้านนะคะ งูจะไม่เข้าบ้านนะคะ เพราะว่านชนิดนี้นะคะ เป็นว่านที่ไล่งูนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ ส่วนการขยายพันธุ์ของเขานะคะ เราสามารถตัดกิ่งของเขานะคะ ไปปักชำได้เลยนะคะ แต่ก่อนปักชำนะคะ ถ้าเราตัดมาใหม่ๆนะคะ เราควรจะทาปูนแดงไว้นะคะ สักประมาณ7วันให้ ผิวเขาแห้งนะคะ แล้วเราก็ไปปักชำก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เพื่อนๆคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะนาคราชทั้ง3ต้นนี้นะคะ สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ และเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆลองหามาปลูกกันดูนะคะ ถ้าใครชอบว่านนาคราชนะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ค่ะ คลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ